สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีภรรยาเสี่ยโกศล ผู้สูญหาย ได้ยินเสียงปืน จากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้า ที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้าน แต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมออกมาสุดท้ายบอกว่าไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้นกำลังนอนหลับแต่ภรรยาผู้สูญหายสังเกตเห็นมีรอยเลือดเป็นทางมีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือดติดบนใบหญ้าแต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าวสามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนักสิบบาทออกไปด้วย ต่อมาตำรวจออกหมายจับแปดรายแล้วนั้น ญาตินายโกศลออกค้นหาร่างในทะเล ตามเบาะแสที่ชาวบ้านถ่ายภาพติด ลักษณะคล้ายผ้าใบ ผูกติดกับเสาปูน ออกเรือประมงตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาและกลับเข้าฝั่งวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสี่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา แต่ไม่พบหลักฐานใดๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครอบครัวเสี่ยโกศล ได้แบ่งปฏิบัติการค้นหาเบาะแสเป็นสองรูปแบบ ทางบกไปค้นหาบริเวณแหลมชุยนางจินดาราภรรยาเสี่ยโกศล และญาติกลุ่มผู้หญิงรวมหกคนร่วมค้นหา ทางทะเลไปค้นหาที่เกาะเกร็ด ห่างจากฝั่ง ห้า กิโลเมตรอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลภูมิเรียงมีชาวบ้านและญาติกลุ่มผู้ชายแปดคน ออกเรือหนึ่งลำค้นหา นางจินดาราวสินทรัพย์ภรรยาเสี่ยโกศล พร้อมกับญาติกลุ่มผู้หญิงได้มุ่งหน้าออกตามหาตามเบาะแสที่ร่างทรงบอกกับภรรยาเสี่ยโกศลว่า ให้ไปค้นหาบริเวณป่าชายเลนหรือบริเวณแหลมชุย เมื่อทุกคนมีการสำรวจโดยรอบพบกองเผาถ่าน ที่มียางรถยนต์ถูกเผาอยู่สองกอง เป็นพื้นที่โล่งใกล้ริมทะเลฝั่งอ่าวไทย กองแรกมีรอยยางรถยนต์ถูกเผาเหลือเพียงแค่ลวดของยางรถ มีเศษไม้ถูกเผาดำ เป็นตอตะโกมีเศษลักษณะสีขาว คล้ายกระดูกจึงได้มีการเก็บออกมา ส่วนหนึ่งนำไปให้สัปเหร่อในหมู่บ้านช่วยวิเคราะห์ว่าเป็นกระดูกของมนุษย์หรือกระดูกของสัตว์ อีกส่วนหนึ่งได้นำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนำไปตรวจสอบ ส่วนใกล้กันห่างออกไปประมาณสิบเมตรมีกองเผานั่งยางอีกหนึ่งกองพบว่ามีการเผายางรถยนต์ไม่ยังไม่หมดเหลืออีกครึ่งหนึ่งลักษณะของกองเผานั่งยางก็จะมีเศษกองไม้ถูกเผาเป็นฐานดำเป็นตอตะโก ซึ่งทั้งสองกองจะมียางรถยนต์ที่นำมาวางไว้ ทิ้งเอาไว้ใกล้ๆกองละสองเส้น รวมทั้งสิ้น ที่ยังไม่ถูกเผาเป็นสี่เส้น วันเดียวกันนี้ทีมข่าวยังได้พูดคุยเพื่อสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับกระดูกที่มีการเก็บขึ้นมาจากกองเผานั่งยาง โดยเบื้องต้นครอบครัวได้นำไปมอบให้กับสัปเหร่อในหมู่บ้านตรวจสอบ แล้วยืนยันว่าเป็นกระดูกปลาขนาดใหญ่เช่นปลาวาฬหรือปลากระเบนโดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้กับทะเลอาจมีการนำซากปลาที่ตายขึ้นมาเผารวมกันก็เป็นไปได้ แต่กระดูกดังกล่าวไม่ใช่กระดูกของมนุษย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านนิติเวชศาสตร์มสวให้ข้อมูลว่า จากการพบกระดูกชิ้นเล็กหลายชิ้น มีสีคล้ำซึ่งจะดูว่าเป็นกระดูกของมนุษย์ หรือสัตว์นั้นค่อนข้างยากต้องอาศัยความเชี่ยวชาญสูงต้องใช้เทคโนโลยีในการตรวจพิสูจน์ถ้าหากกระดูกที่เกิดจากกระบวนการเน่าปกติ ช่วงแรกกระดูกจะมีสีขาว เวลาผ่านไป สีจะคล้ำขึ้น ซึ่งสามารถบอกระยะเวลาการเสียชีวิตได้ สำหรับวิธีการพิสูจน์ที่จะบอกได้ว่าเป็นกระดูกของมนุษย์หรือสัตว์ได้คือการดูจากลักษณะของกระดูกดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ จากความหนาแน่นของกระดูกและปริมาณแร่ธาตุในกระดูกหรือการตรวจ ดี เอ็น เอ แต่กระดูกที่เผาชิ้นเล็ก อาจจะดูได้ค่อนข้างยากกว่ากระดูกที่มีชิ้นใหญ่ นางเขียวนามสมมุติชาวบ้านในพื้นที่ในฐานะคนเลี้ยงวัวอยู่บริเวณใกล้กับกองเผานั่งยางเปิดเผยว่า กองเผานั่งยางดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หรือคดีของเสี่ยโกศลถูกอุ้มฆ่าเพราะตนเองอยู่ในเหตุการณ์และเลี้ยงวัวอยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ อยู่ในวันที่มีการเผา ที่กองนั่งยางดังกล่าว มีชาวบ้านเข้ามาทำการปรับหน้าดิน และถางเพื่อจะเตรียมเป็นพื้นที่ว่างเปล่าใช้ในการเกษตรหรือประโยชน์อื่นๆ โดยใช้รถแมคโครในการปรับหน้าดิน โค่นต้นไม้ ที่เป็นหญ้ารกออก จากนั้นได้นำไปกองรวมกัน นำยางรถยนต์เป็นเชื้อเพลิงในการเผา นำยางรถยนต์ไปยัดเอาไว้ ตรงกลางกองกองละ สองถึงสาม เส้น เป็นเชื้อเพลิง ส่วนตัวในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในการเผาครั้งนั้น ก็เป็นห่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ไม่ได้มีการนำร่างของเสี่ยโกศลมาเผาที่บริเวณดังกล่าวแน่นอน และคนที่มีการปรับหน้าดิน หรือจุดไฟเผา หรือไม่ใช่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของนายสุรัตน์ หรือเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับทั้งหมด